สวัสดีค่ะน้องๆลองทำมาอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องจะมาชวนทุกคนทำน้ำสมุนไพรค่ะ ทำกันง่ายๆเลย วัตถุดิบก็มีอยู่ในครัวเรานี่แหละค่ะ ก็มีหอมมีกระเทียม อย่างอันนี้นะคะ ก็จะมีหอมมีกระเทียม มีข่า มีตะไคร้ มีใบมะกรูด มะกรูด มีลูกมะกรูด เนี่ย อันนี้ก็เหลือจากทำน้ำพริกแกงนะคะ เราก็เอาผิวไปใช้ที่เหลือเนี่ย ส่วนนี้เราก็เอามาทำเป็นน้ำสมุนไพรกันค่ะ น้องๆก็จะใส่แบบนี้ด้วยนะ แบบสด แบบที่ยังมีเปลือกด้วย ขิงแล้วก็ทุบๆสักหน่อยค่ะ ล้างๆทุกอย่างล้างให้สะอาดเลยนะน้องล้างหมดแล้วนะ แล้วก็ทุบสักหน่อยเขาจะได้มีกลิ่น อันนี้ก็จะเป็นหอมเป็นกระเทียมจ้ะ ก็ทุบๆหน่อยค่ะ และอันนี้เป็นกระชายค่ะ กระชายนี่นะน้องก็เอาเข้าช่องฟิตไว้ เอามาใช้งานค่ะ ให้มันเกิดประโยชน์เนาะ สำหรับตะไคร้เนี่ยก็จากที่น้องโขลกน้ำพริกแกงค่ะ คือน้องเนี่ยก็ทำน้ำพริกแกงขายด้วยเนาะ เราก็จะใช้แค่ส่วนโคนถึงตรงกลางต้นใช่ไหมคะ ส่วนปลายเนี่ยเราก็มาทำให้เกิดประโยชน์ เราก็เอามาต้มเป็นน้ำสมุนไพรดื่มกัน ไม่ต้องทิ้งค่ะ แล้วก็จะใส่ใบเตยสักหน่อยค่ะ เพิ่มความหอม ไป ไปต้มกันเลยจ้า ระหว่างนี้นะน้องก็ต้มน้ำให้เดือดไว้แล้วจ้ะ คือไม่ต้องเสียเวลาเนาะ ระหว่างเราล้างผักล้างอะไรเงี้ย ล้างสมุนไพรแล้วเราก็ต้มน้ำไว้เลย ตั้งไว้เลย ก็เครื่องสมุนไพรเครื่องแกงเรานี่แหละค่ะ เครื่องต้มยำเรานี่แหละ ใส่ลงไปเลย ใส่ทุกอย่างเลยจ้ะ มีอะไรก็ใส่ลง
ของที่มีประโยชน์ทั้งนั้น อ่ะใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไป กระชายค่ะ ใส่ลงไป ตะไคร้ค่ะ ใส่ไป มีอะไรก็ใส่ไปค่ะ
น้ำนี่ไม่ต้องกำหนดนะคะ ของน้องๆก็ตักมา ถ้าเป็นเหยือกอะ เหยือกที่เราใส่น้ำดื่มกันเนี่ยนะคะ ตักน้ำดื่มน้องใส่ไปสี่เหยือกค่ะ ไม่ต้องกำหนดค่ะ อันนี้เป็นสมุนไพรเนาะ เราใส่ใส่ไปเลยน้ำขนาดไหนก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นใบ ใบเตยใส่ไปค่ะ เพิ่มความหอม น้องๆก็จะปล่อยให้เขาเดือดพล่านแบบนี้นะคะ ระหว่างที่เขาเดือดเนี่ย เราก็พยายามยืนอยู่ใกล้ๆหม้อต้มสมุนไพรแล้วค่ะ แล้วก็สูดดม เขาบอกว่าการที่เราสูดกลิ่นเข้าไปด้วยเนี่ย ก็จะเป็นการเหมือนเป็นการโบท็อกซ์เขาเรียกอะไรดีท็อกไม่ใช่โบท็อกเนาะ ดีท็อกไปด้วย ดีท็อกทางเดินหายใจเราไปด้วยค่ะ เพราะอันนี้เนี่ย ก็จะมีแต่อะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราทั้งนั้นเนาะ แล้วก็ไม่มีโทษด้วยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรยากค่ะ ทำให้มันง่ายๆเนาะ สำหรับสรรพคุณคุณประโยชน์ของสมุนไพรที่น้องๆใส่ลงไปเนี่ยนะคะ เดี๋ยวน้องๆจะ วางรายละเอียด คำอธิบายต่างๆไว้ที่ใต้คลิปค่ะ เข้าไปอ่านดูได้เลยค่ะ มีประโยชน์มากๆเลย ทีนี้เราก็เบาไฟลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดแบบนี้นะคะ สัก สามสิบหรือสี่สิบ นาที เดี๋ยวเรากลับมาดูกันจ้า ตอนนี้ก็ผ่านไป สี่สิบ นาทีแล้วจ้ะ น้ำก็จะยุบลงไปหนึ่งส่วนนะคะ น้องๆก็จะปิดแก๊ส แล้วก็ตักสมุนไพรเราขึ้นเลย สำหรับสมุนไพรที่เราตักขึ้นนี่นะคะ เราก็ยังสามารถนำกลับมาต้มได้อีกนะ วิธีการเก็บรักษาก็คือเอาไปตากแดดให้แห้ง หรือว่าเอาเข้าช่องฟรีซก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำสมุนไพรที่ได้นะคะนำมากรองอาจจะรองด้วยผ้าขาวบาง หรือถ้าใครมีกระชอนตาถี่ๆก็ใช้ได้นะคะ เอาที่มีเอาตามที่สะดวกเลยจ้ะ กรองเขาสักหน่อยบางทีเขาก็จะมีเศษสมุนไพรเห็นไหมคะ เล็กๆเนี่ยอยู่ก้นหม้ออ่ะเราก็กรองให้เขาใสสักหน่อยนึง เราก็จะได้น้ำสมุนไพรใสๆแบบนี้แล้วค่ะ ถ้าใครต้องการจะทำเป็นชาดื่มตอนนี้เนี่ยก็ดื่มได้แล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครคิดว่าโอ๊ยมันดื่มยากรสชาติมันก็ค่อนข้างเป็นรสสมุนไพรเนาะมันจะดื่มยากนะน้องก็จะเอาไป ใส่น้ำตาลเพิ่มค่ะ น้ำตาลที่น้องใช้เนี่ยก็จะเป็นน้ำตาลโอทึงหรือน้ำตาลทรายแดงนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณในการเข้ายาเช่นเดียวกันค่ะ น้องก็จะใส่น้ำตาลโอทึงหรือน้ำตาลทรายแดงเนี่ยนะคะ ไปประมาณ สี่ห้า ช้อนพูนๆแบบนี้ แล้วก็ตัดเกลือลงไปหน่อยนึง แล้วเราก็ตั้งไฟเลยค่ะ ละลายให้เข้ากัน ทีนี้เรามาชิมรสชาติกันดูนะคะ เนื่องจากน้ำตาลทรายแดงหรือโอทึงเนี่ยเขาไม่ได้มีรสหวานมากนะคะ ถ้าใครชอบหวานเราก็อาจจะเพิ่มเติมด้วยน้ำตาล น้ำตาลทรายเข้าไปอีก คือเป็นน้ำตาลทรายธรรมดาที่ไม่ขัดสีนะคะ ที่น้องใส่ไป อันนี้รสชาติก็ปรุงตามชอบเลยนะ แต่น้องทำให้เขาเป็นสมุนไพรเป็นเครื่องดื่มที่ให้มันเป็นตัวยามากที่สุดอะค่ะ น้องก็จะใส่หวานแค่นิดหน่อย แค่ให้เราดื่มง่าย ก็ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดอีกทีนึงก็ปิดแก๊สได้เลยจ้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำสมุนไพรง่ายๆที่สามารถทำทานกันได้ที่บ้านนะคะ สำหรับแก้วนี้เนี่ยก็เป็นแก้วที่น้องแบ่งเขาไว้ที่เราไม่ได้เติมน้ำตาลนะคะ สำหรับในหม้อน่ะก็เป็นส่วนที่น้องได้เติมน้ำตาลลงไป สำหรับใครที่ไม่อยากใส่น้ำตาล ถ้ามีน้ำผึ้งหรือหญ้าหวานก็ใช้น้ำผึ้งหรือหญ้าหวานแทนน้ำตาลได้ยิ่งดีนะคะ ก็เอาที่ดี เอาที่มี เอาที่สะดวกเลยจ้ะ นอกจากจะทำไปดื่มเองแล้วเนี่ยยังสามารถสร้างอาชีพได้ด้วยนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะสร้างอาชีพเนี่ยหลังจากที่น้ำสมุนไพรอุ่นตัวลงนะคะ คือยังไม่เย็นให้เขามีความอุ่นๆอยู่เนี่ย เราก็นำมากรอกใส่ขวดเลย ปิดฝาให้แน่น แล้วก็น็อกในน้ำเย็นทันที ก็เป็นการฆ่าเชื้อแบบพาสเจอไรส์ง่ายๆนะคะ อันนี้หลังจากนั้นเราก็เอาเก็บไว้เข้าตู้ เอาเก็บไว้ในตู้เย็น ขวดที่น้องใช้เนี่ย ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็ตั้งราคาอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท ถ้าเราต้องการขายที่ราคาถูกกว่านี้ก็อาจจะใช้ขวดที่ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ก็ได้ค่ะ อยู่ที่ราคา สิบ หรือ สิบห้า บาท ก็ลองตั้งราคากันดูนะคะ ก็เป็นหนึ่งเมนูง่ายๆที่น้องนำมาฝากกันเหมาะสำหรับช่วงนี้มากๆเลยค่ะ ทำกินก็ดีต่อสุขภาพ ทำขายก็สร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะน้องๆก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์อยู่บ้างไม่มากก็น้อย หากถูกใจก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ ช่วยกดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป วันนี้น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย